สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอ ช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดูนะครับ เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังกันอย่างเมามันนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ต้องการจะดูหนังจริงๆนะครับ ไม่อยากฟังการสปอย ก็ข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้ครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว Let's go! สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาที่แขวนทีวีอยู่นะครับ ต้องรุ่นนี้เลย รองรับทีวีได้ถึง 65 นิ้ว รับน้ำหนักได้ถึง 50 กิโล ติดตั้งง่ายราคาไม่แพง เพียงอันละ 250 บาท พร้อมส่งฟรีทั่วประเทศไทย เพื่อนๆที่อยากสนับสนุนทางช่อง สามารถเข้าไปสั่งซื้อสินค้าได้ตามลิงก์ที่อยู่ในรายละเอียดของคลิปนะครับ สวัสดีครับ ผมจ๊ะนะครับ จากช่องเล่าหนังสตูดิโอ วันนี้ผมจะมาเล่าหนังเก่าให้ฟังเรื่องหนึ่ง หนังมีชื่อเรื่องว่า London Field ออกฉายในปี 2018 มันเป็นเรื่องราวของความรัก การหลอกลวง การหักหลัง รวมไปจนถึงการหลอกใช้ และจุดจบที่คาดไม่ถึง เรื่องราวมันจะเป็นยังไง ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ แต่ก่อนจะไปฟัง ผมขอกำลังใจด้วยนะครับ คนละ1ไลค์ หนังเปิดเรื่องมาที่แซม แซมเขาเป็นนักเขียนที่ดูจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของเขาสักเท่าไหร่นะครับ เขาได้ย้ายมาจากนิวยอร์ก ตอนนี้เขาอยู่ที่ลอนดอน ในช่วงที่กำลังเกิดการจลาจลขึ้นในเมือง และการมาอาศัยอยู่ในลอนดอนของแซมในครั้งนี้ ก็เพื่อที่เขาจะได้เขียนหนังสือดีๆขึ้นสักเล่มหนึ่ง โดยเขาได้เข้ามาอยู่อาศัยภายในห้องพักหรูหราของมาร์คแอสเพลย์นักเขียนคนดังอีกคน โดยทั้งคู่นั้นสลับที่พักกัน เพื่อที่จะได้แลกเปลี่ยนและสร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆ ในการเขียนหนังสือของตัวเอง เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นเมื่อแซมได้ถูกคีธพาไปยังผับแห่งหนึ่งในลอนดอน ที่นั่นทำให้แซมได้รู้จักกับกาย นักธุรกิจชาวอังกฤษ และได้รู้ว่าคีธเขาก็คือนักปาลูกดอกมือฉมังของผับแห่งนั้น เขาต้องทุ่มเทให้กับการปาลูกดอก เพื่อหาเงินสักก้อนหนึ่งมาใช้หนี้ให้ทันเวลา ส่วนกายเขาก็เป็นนักธุรกิจ มีบ้านมีฐานะ และมีการวางตัวที่ดูดีตามลักษณะของผู้ดีมีเงิน แต่แล้วในขณะที่พวกเขาทั้ง3คนกำลังทำความรู้จักกันอยู่นั้น ทุกสายตาของคนในผับต่างหันเหไปยังผู้หญิงสาวคนหนึ่งที่ปรากฏตัวขึ้น เธอคนนี้มีชื่อว่านิโคล่า นิโคล่าเป็นหญิงสาวที่สวยและมีเสน่ห์นะครับ ชนิดที่ว่าแค่เพียงเธอจ้องมองใคร ผู้ที่ถูกจ้องก็สามารถตกหลุมเสน่ห์ของเธอ ชนิดถอนตัวไม่ขึ้นแทบจะทันที แล้วนั่นก็เลยทำให้ทั้งกายและคีธทิ้งแซมไว้คนเดียว แล้วเข้าไปคุยกับเธอด้วยความสนใจในทันที คีธถึงกับยอมควักเงินซื้อบุหรี่ฝรั่งเศสที่ไม่มีขายอยู่ในผับนั้นเพื่อเอาใจเธอ แถมยังมีท่าทีจาบจ้วงตามประสาผู้ชายกระล่อน ตรงกันข้ามกับกาย ซึ่งชวนเธอพูดคุยด้วยอย่างสุภาพ มีเพียงแค่แซมคนเดียวที่ดูไม่สนใจเธอสักเท่าไหร่นัก เพราะเขาได้แต่ยืนชมความงามและเสน่ห์ของเธอจากระยะที่ห่างออกไป แล้วมันก็ช่างบังเอิญซะเหลือเกินนะครับว่าแซมกับนิโคล่านั้นน่ะพักอยู่ในตึกเดียวกัน แล้วมันก็มีอยู่วันหนึ่งแซมได้ตามนิโคล่าไปที่สวนสาธารณะ แล้วก็ได้แอบหยิบไดอารี่ที่เธอทิ้งไว้ขึ้นมาเปิดอ่านดู นั่นก็เลยทำให้แซมได้รู้ว่านิโคล่าเธอมีความลับ เพราะว่าเธอน่ะคือผู้หญิงที่มีความสามารถพิเศษในการล่วงรู้อนาคตและความตายได้ และตัวนิโคล่ายังบันทึกเอาไว้อีกว่า เธอรู้ว่าตัวเองจะต้องถูกฆ่าตายในวันเกิดครบรอบอายุครบ 30 ปี โดยฝีมือของฆาตกรที่อยู่ใกล้ๆตัวเธอ แต่นิโคล่าเองก็ไม่รู้ว่าใครคือฆาตกรคนนั้น แล้วแซมก็ได้มีโอกาสคุยกับนิโคล่าเกี่ยวกับความลับของเธอที่เขาได้อ่านจากไดอารี่ นั่นก็เลยทำให้เธอตัดสินใจเล่าเรื่องราวของตัวเอง รวมถึงแผนการที่จะตามหาว่าใครคือฆาตกรคนนั้น เธอบอกว่าฆาตกรที่จะลงมือฆ่าเธออยู่กับเธอด้วยในผับเมื่อคืนก่อน ซึ่งแผนการนี้มันก็ได้รับความช่วยเหลือจากแซม คอยเป็นคนช่วยเก็บความลับ โดยการแลกเปลี่ยนที่เขาจะเขียนเรื่องของเธอไปตีพิมพ์ขายเป็นหนังสือ แล้วแผนการของนิโคล่านะครับก็เริ่มต้นด้วยการหลอกล่อคีธให้เข้าไปซ่อมท่อประปาภายในห้องของเธอ เธอได้ใช้เสน่ห์และความเซ็กซี่ยั่วยวนให้คีธเริ่มรู้สึกสนใจเธอ และก็ได้หลอกใช้เขา โดยใช้เงินและร่างกายของเธอเป็นตัวล่อ ขณะเดียวกันนิโคล่าก็ได้หลอกกายด้วยเช่นกัน โดยการโกหกเรื่องราวต่างๆในชีวิต ไปจนถึงเรื่องเพื่อนสนิทชาวพม่าของเธอที่กำลังลำบากในต่างประเทศ เวลานิโคล่าอยู่ต่อหน้ากายนั้น เธอจะทำตัวให้อ่อนหวานและเรียบร้อย จนดูน่าสงสาร จากความสามารถในการแสดงละครตบตาของนิโคล่าไม่นานชายเคราะห์ร้าย ซึ่งมีครอบครัวแล้วทั้งคู่ ก็ตกหลุมรักเธออย่างง่ายดาย คีธยอมทำตามคำบอกของนิโคล่าทุกอย่าง เพื่อให้ได้สิ่งที่เขาต้องการ นั่นก็คือเงินจำนวนหนึ่งที่เขาติดหนี้เจ้าหนี้อยู่ และก็ร่างกายของเธอ อีกทั้งเขาก็ยังยอมเข้าแข่งขันการปาลูกดอกตามคำขอของนิโคล่าอีกด้วย ในขณะที่กายเองก็ยอมทำทุกอย่างเพื่อนิโคล่าเพราะไม่อยากเสียเธอไป เขายอมจ่ายเงินจำนวนมาก เพื่อช่วยเหลือเรื่องโกหกต่างๆที่เธอบอกกับเขา แถมยังกล้าบอกกับภรรยาของตัวเอง ว่าเขาได้แอบนอกใจเธอ และก็พร้อมจะหย่าตามคำขอร้องของนิโคล่าอีกด้วย ตลอดเวลาทุกเรื่องที่นิโคล่าทำนั้น เธอจะคอยเล่าให้แซมฟังเสมอ ราวกับว่าเขาเป็นคนเดียวที่เธอไว้ใจ ซึ่งทุกสิ่งที่นิโคล่าเล่าหรือว่าทำก็ได้ถูกแซมเริ่มเขียนออกมาเป็นนิยายทีละบทด้วยเช่นกัน และตัวแซมเองนะครับ เขาก็ไม่ได้ทันรู้ตัวว่า เขาเองก็เป็นผู้ชายอีกคนหนึ่งที่ได้เผลอใจตกหลุมรัก และก็หลงกลเสน่ห์ของนิโคล่าไปแล้วด้วย ขณะเดียวกันแซมเองก็รู้สึกกดดันกับหน้าที่การงานของเขา เพราะว่าเมื่อเขาเขียนงานเกี่ยวกับนิโคล่างานที่เขาภาคภูมิใจ แต่ว่ากลับถูกทางสำนักพิมพ์ปฏิเสธ แถมยังถูกคำพูดกดดันของนักเขียนชื่อดังอย่างมาร์คแอสเพรคอยพูดจาดูถูกเขาอยู่ตลอดเวลา และนี่ก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่แซมจะต้องกินยาอยู่เป็นประจำเพื่อลดอาการเครียด แล้วในที่สุดนะครับ วันเกิดของนิโคล่าก็มาถึง แต่ก่อนจะถึงวันเกิดของเธอ แซมกลับพบความจริงบางอย่างของนิโคล่า เขาเจอรูปถ่ายของเธอที่กำลังมีเซ็กกับมาร์คแอสเพนักเขียนชื่อดัง เจ้าของห้องพักของเขาอย่างเร่าร้อน สุดท้ายแซมก็เข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยนิโคล่าไม่ได้เพียงแค่หลอกคีธกับกาย แต่รวมถึงตัวของเขาเองด้วยเพราะทุกเรื่องและทุกคำพูดที่ออกจากปากของเธอนั้นล้วนแต่ไม่ใช่ความจริงแต่อย่างใด มันเหมือนกับเป็นเพียงการแสดงบทหนึ่งที่นิโคล่ากำลังเล่นกับความรู้สึกของผู้ชายทุกคนที่อยู่รอบตัวของเธอ แต่เพราะว่าในวันเกิดของนิโคล่านั้น มันคือวันสุดท้ายในชีวิตของเธอ เธอจึงไม่จำเป็นต้องหลอกใครอีกแล้ว แม้ว่าบทบาทสุดท้ายของเธอ คือการไปร่วมชมการแข่งปาลูกดอกของคีธในฐานะแฟนสาวก็ตาม ความจริงทั้งหมดถูกนิโคล่าแสดงออกมาอย่างเปิดเผย โดยไม่แคร์สายตาของใคร และมันก็ได้สร้างความเจ็บปวดให้กับทั้งกายและคีธเมื่อพวกเขารู้ความจริง พวกผู้ชายก็หันมาทำร้ายกันเอง โดยสถานที่ที่มีการชกต่อยกัน ก็คือสถานที่ที่นิโคล่านิมิตเห็นการตายของตัวเธอเอง แต่ว่าในเหตุการณ์นั้น คนที่เข้ามาให้ความช่วยเหลือคีธก็คือแซม เขาได้พาคีธไปทำแผล จากนั้นแซมก็ได้เกลี้ยกล่อมกาย ซึ่งยังคงมีอาการเดือดดาลอยู่ จากการที่ถูกนิโคล่าหักหลัง ให้ลงจากรถมาก่อน เพราะแซมเองเขารู้ว่านิโคล่าจะมาตายในรถราคาแพงของกายนั่นเอง แซมใช้เวลาสักพักหนึ่งก่อนจะเกลี้ยกล่อมให้กายให้ลงจากรถได้สำเร็จ ก่อนที่เขาจะลงจากรถแล้วก็เปลี่ยนไปนั่งที่เบาะฝั่งคนขับเอง เมื่อเวลาและภาพเหตุการณ์ตามนิมิตของนิโคล่ามาถึง หนังก็ได้เฉลยว่าสุดท้ายแล้ว คนที่ฆ่านิโคล่าก็คือแซม เขาใช้หัวประแจยักษ์ทุบใส่ศีรษะของนิโคล่าจนเธอตาย หลังจากเธอรู้ความจริงว่าแท้จริงแล้วแซมก็คือฆาตกรที่จะมาฆ่าเธอนั่นเอง จากนั้นแซมก็ได้ลากนิโคล่ากลับไปยังห้องพักของตัวเอง ประคองเธอวางลงบนเตียงนอน ก่อนที่เขาเองก็ตัดสินใจจะกินยาฆ่าตัวตาย ให้ตายไปพร้อมกับความลับและการฆ่านิโคล่า โดยมีกองเอกสารนิยายที่แซมเขียนเรื่องราวของเธอ วางทิ้งไว้ข้างๆตัวเธอ และมีเขานอนเสียชีวิตอยู่เคียงข้างเธอด้วย และไม่นานนะครับ หลังจากที่ทั้งคู่นอนเสียชีวิตอยู่เคียงข้างกัน ก็ปรากฏร่างของชายคนหนึ่ง เขาเดินตรงมายังศพของแซมและนิโคล่า ก่อนจะหยิบนิยายที่แซมเขียนทิ้งไว้ขึ้นมาอ่านดู แล้วนิยายเรื่องดังกล่าวของแซม ซึ่งเคยถูกสำนักพิมพ์ปฏิเสธ ก็ได้ถูกตีพิมพ์เป็นเล่ม และดังเป็นพลุแตกในภายหลัง ด้วยฝีมือของนักเขียนมาร์คแอสเพย์ราวกับว่าเขาได้วางพล็อตเรื่องทุกอย่างเอาไว้ ให้มันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ต้นแล้ว แล้วหนังก็ได้จบลง สรุปนะครับ นิโคล่าเนี่ยเธอใช้ความสวย ความมีเสน่ห์ของเธอ หลอกลวงผู้ชายที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเธอ แต่เธอก็รู้ว่าเธอจะต้องตายในวันเกิดครบรอบอายุ 30 ปี เธอก็เลยวางแผนเพื่อจะหาตัวคนร้าย แต่ว่าแซมคนที่คอยช่วยเหลือเธอมาโดยตลอดกลับมาเป็นคนร้ายซะเอง เพราะว่าหาไปหามานิโคล่าก็ดันมารู้ว่า แซมก็คือฆาตกรที่จะมาฆ่าเธอ เพื่อให้เป็นไปตามพล็อตเรื่องในนิยายของเขา แต่สุดท้ายกลับมาหักมุมเข้าไปอีกเพราะนักเขียนคนดังก็ได้มาปรากฏตัว และทั้งหมดมันก็ตรงตามพล็อตเรื่องที่เขาได้วางเอาไว้ตั้งแต่แรก ตั้งแต่ให้แซมมาพักอยู่กับเขา จนแซมต้องฆ่าตัวตาย เพราะโดนเขากดดัน แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง ก็ช่วยกันคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ แล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 4.1 คะแนน และก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมก็อยากขอบคุณเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ที่ได้สมัครเป็นสมาชิกกับทางช่องไว้ ผมได้ทำลิงก์เอาไว้นะครับ ให้เพื่อนที่เป็นสมาชิก สามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอ ก่อนที่ผมจะทำการเผยแพร่ได้นะครับ และช่วงนี้โควิดกำลังระบาดหนักนะครับ ขอให้เพื่อนๆดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อน บ๊ายบายครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้เล่าหนังเรื่องอะไรนะครับ ก็เขียนทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ